สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมนี่
ที่ สวัสดี สวัสดีครับ
นำทีมโดยนี่รถ
เออ
สายหลอน
เฮ้ยนำนำที่พี่โจ้สิ
<laughs> กับกลับมากับพี่โจ้นะครับผมท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
มาพี่โจ้เลยครับผมวันนี้ก็จะเดินป่าเนาะอีกหนึ่งวัน
สวัสดีครับ เออ
เดี๋ยวเรานั่งกินข้าวก่อนครับพอดี วันนี้ครับ เป็นทริปที่วันหยุดเนาะนานที่เราจะได้หยุดครับ อืม
ไม่เคยเห็น
นี่ก็ต้องเสียกลางป่าเรียบร้อยเอง
ไม่เสียหรอกมั้ง
<laughs>
นี่ยังคิดอยู่เลยว่าเดินรอดไปเลย
เอาแค่เราไหวก็พอ
แค่ตันนู่นน่ะทางตันนู่นเนี่ย ผ่านมา
กว่า ใช่ไหมที่ของเขามีไปแช็คใช่ไหมล่ะเขาใจปั่นเอา
โอ้โหปั่นจนมือพังอ่ะ
<laughs>
ผมก็ไม่ได้ซื้อมาหลาย
อืม สู้แค่ไหนครับนี่รถ
สู้แค่
พอไหว
ครับ
<laughs> อย่างเนี้ย
กำลังตกใจ
ตกใจอยู่ใช่ไหมตกใจความกลัวความอะไรหรือไง
ผม
ถ้าเห็นสัตว์สัตว์ป่านี่วิ่งไหมนะ
ก็ก็พยายามจะหนีครับ
<laughs> อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะเดี๋ยวเราจะลุยต่อ คลิปนี้นะเราฮาวันเนี้ย ผมได้ดาราช่องมาแล้วนะ
ผม
นี่รถเนี่ย
มาเก็บ
อย่า
ความมาเก็บความทรงจำ
อ๋อ ที่ครับว่า
ที่ที่นี่มันมีความทรงจำอยู่
ที่เขาเลยว่ามีอะไรมีอะไรใช่ไหมที่พามาเที่ยวเนี่ย
ผมมีผมพามา เมียเดียวครับ
เมียเดียวใช่ไหม
ครับ
พอเที่ยวปุ๊บก็ไปอกหัก ทุกคนทุกรอบ
ตามนั้นครับไม่ได้ว่าอะไรครับ
<laughs> พอ
ใส่นี้ขยะใส่นี้ จะได้เอาไปใส่รถ
ครับผมเดี๋ยวเราก็ จะเข้าเส้นทางนะครับผมเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกเหวนรกท่านผู้ชม กับจุดที่ผมจะไปจุดนี้ครับผม ไป ไป
แต่ก่อนมันจะเป็นทาง
ไป ลุยครับผม ก็เลยนะ อย่าเสียงดังนะครับไม่ใช่อยู่โรงงานนะ
ครับ
ก็ก็ลิงแย่งนี่ด้วย
อืมอ่ะกินก่อนเว้ย กินก่อนในลิงยี่แย่งอีก
ไม่ใช่เลย
โดนเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดไม่ได้เลย
รถจะด่าเนี่ยเลยอ่ะ
ใช่ ยังไม่ได้ตั้งขารถเลย ปั๊บเหรอดับเครื่องยังไม่ได้ดับเลยเว้ย เย็นดีสบายดีเนาะ
เดินภาษา
สบายครับ
บอกนรกจริงๆ
เขาเราจางตลอดไหมพี่โจ
ตลอดแล้วเดี๋ยวนี้
เนี่ยเนี่ย ถึงไหนถึงน้ำตกเลยหรือว่าเป็นช่วง
ไปเป็นบันไดเด็กลง
โอ้
แต่ก่อนมันเป็นทางดิน
อืม
ไม่ใช่ทางดินเขาทำให้ดีแล้ว
ไม่ตลอดทางหรอก คิดว่าตลอดทางไหม
ตลอด
เนอะ จำไม่ได้ปะ
ใช่ไหม
ที่มานี่เป็นนี่เป็นทางดินแต่ก่อนที่มา
เนี่ยเนี่ยจะไปตลอดไหม
น่าจะตลอดแหละ ไปจนถึงนั้นเนี่ย
เงียบดีป่ะ
ไปจนถึงอะไรนะสะพานที่ข้ามน้ำ
โอ้รอเทวันวันนี้มีรถ แน่นอนนะ
ร้อยเก้าเก้า
เล็กเราไม่มีรีวิวแนะนำเพื่อนๆมาเที่ยว
ไป ผมเดินไปเรื่อยๆครับ เป็นธรรมชาติสวยงามมากเลยธรรมชม
ที่มาพ่อมาหน้าก็มากับหมู่กับพวกแล้ว
มีไกด์ไงเป็นไกด์ไงนำเที่ยว
นี่ นี่ รถนี่ถาวันลองโหนดิ
โอ้จะไหวเหรอ
เอาเก็บเบี้ยว
มันตลอดทางเลยอ่ะ
เอาลองดูลองดูเดี๋ยวผม ถ่ายคลิป คลิปสั้นๆนะ
บอกอยู่คนนี้
ตอนนี้เราก็ลง นี่เป็นที่ชันครับท่านผู้ชม เป็นที่ชันครับ แล้วก็มี สะพาน เหล็กครับท่านผู้ชมเนี่ยข้ามคลองครับ ฝั่งผมฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เป็นบริเวณป่าหมดครับผม อุทยานเขาใหญ่ครับ
มีเฉยว่ะ
ผู้คนก็เริ่มมาเที่ยวเดินป่าเดินอะไรกันท่านผู้ชม ว่าเราจะเดินไหวหรือเปล่าครับ
ไหลไม่ไม่หมดหรอก จะเป็นไม่หมดตอนบันได
ใช่ครับ
เนี่ย
รถ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มา
那个你抓不抓？
我不知道。
ครับเราก็เดินมาถึงสะพานแล้วครับ
เฮ้ยตอนผมมายังไม่มี
สะพานคำคลองครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูวิว วิวด้านล่างครับว่าสวยแค่ไหนท่านผู้ชม
โยกโยก
นี่ครับเราก็กำลังเดินข้ามสะพานครับ นี่ครับสะพานข้ามคลองครับผม
ไปมือพี่ น้ำแห้ง
นกกระยาง
อู้สวยมากนี่ <laughs> พระเอกเอ็มวี
มีอะไร เอ็ม วีคือ เอ็ม วี
จะ
สมองคิดไม่ทันเว้ยคิดไม่ทันตุ้ย
ฮะ คิดอะไรคิดคิดดีๆดิ
เอ็ม วี
เอ็ม วี อธิบายใจอะ เอาครับ พร้อมกับดาราช่องครับผมเนี่ย ค่าตัวศูนย์ศูนย์บาทครับ
มีค่าตัว
นี่มี
มีเด็กค่าเธอ
นี่ <laughs> ไปโอเคครับผม เดี๋ยวเราก็เดินต่อตามชม <laughs> ฮาเลยนะ ลืมกดถ่ายนะ โอ้โจ โอ้ต้นไม้ใหญ่ นี่เนี่ย นี่รถ
ครับ
ฝึกสมาธิเด้เนี่ยหายตัวเด้
การปรับตัวของผู้เป็นใหญ่
ไป หายตัวไหมเนี่ย เนี่ย
เขากันได้เลย
เออ
เอาจริงเหรอ
<laughs> ไปเราไปต่อเนาะ นี่เดินยังไม่ถึงโลเลยครับผมเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาดูจุดนี้ครับ จุดสกัดเฝ้าระวังช้างป่าครับท่านผู้ชม
น้ำไม่ใสหรอก
เป็นไงคุณเนาะ
แต่ยังไม่ใช่หน้าหนาวดีเนาะ
คุณ อืม
เนี่ยช้างเขากั้นช้างไว้ไม่ให้ช้างลงไปที่ว่าช้างตกลงไปตาย
ไหนนี่นะ
ตกแล้วมันเป็นน้ำตกไง
เออ
ข้างในกันน้ำตกหรอ
นะ ใกล้หรือไกล
ฮะ
ใกล้
ใช่ไม่ไกล
นะ
ถึงแล้วเนี่ยแต่ว่ามันจะเหนื่อยตอนลงไปใช่ไหม
โอ้โห ไป
เหนื่อยตอนลงไปข้างล่าง พอกันช้าง ช้างมันชอบลง
น้ำตกเหวสุวัต แรงกว่าเนาะ
อ่าอ่ะอ่า
เออ ช่วงนั้นหนาฝนพอดีไงเนาะ
ใช่ช่วงนั้นน่ะ
ใช่
ห้ามลงเล่นน้ำ
เราไปฝั่งโน้น เออนี่มันน่าเพราะนั่นแล้วเนาะ
ใช่
ต้องหนาวกว่านี้มันจะใส ล้อมพื้นที่อันตราย
เนี่ยจริงเราต้องลงไปข้างฝั่งมันได้มันลงเท่มาก
นอนเดินไม่นู่นเนาะ
ได้แต่ก่อนผมลงไป ตอนตอนนั้นนะ เอ๊ะมีทางข้ามอยู่นะ เห็นไหมแต่ก่อนมันข้ามได้
ใช่ เออที่มีเสาเนาะ
ใช่
เจอไม่ถ่ายวิวถ่ายรูปตรงนั้นเนาะ
ช้างมันตกนี่
เออ ถามตรงเลยเขาห้ามแล้วมั้ง
เนี่ยมันตกลงไปนี่
เออ
เล่นเล่น
เราต้องทำยังไง
ชิวเลยไม่รู้ เด็กน้อยเดินชิวเลยคนใหญ่เล่น
ออกกำลังกายในตัวไง โอ้โหครับ โอ๊ย ไหวไหมนี่รถ ลองวิ่งหน่อย
ขอขึ้นหลังพี่ตุ้ยได้ไหม
ได้ได้หมดแหละ เสียสละนะ ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ น้ำตกแล้วท่านผู้ชม
น้ำตก ยังไง
<laughs> เอ๊ะ
เฮ้ยมันไป
น่าโจโจมนี่หว่า
มันไปได้ไงวะ โอ้
อ่า
ไปไวกว่า แน่นอน
น่าโจโจมไหมแม่งไวจริง ครับผม
เออนี่ไง
ได้ยินเสียงน้ำตกครับ อะไรพี่ สัญญาณนะ
เออ
มีเน็ตมีอยู่
นี่ไงเสาสัญญาณ
เออ
ดูสภาพ
ครับ ครับ
เราเดินช้า
ว้าสูงริบเลยว่ะ สุดยอดเลยครับ
เต็มหน้าเลย สูงไหม สูงกว่าเหวสุวัสด์เยอะ
อืมสูงกว่าอีก
หลับตาวะ
โอ้โหสูงแค่
ได้ทาแป้ง
ทำไมคุณทำใจแรงไงนี่รถ สัมภาษณ์หน่อย <laughs> เออเออมันก็ไม่เท่าไหร่นะ
สุขภาพไม่ค่อยดี
แต่ก่อนผมมาผมลงเล่นน้ำ
เออ
ข้างล่าง
เนี่ยทำไมเราไม่ได้ข้าวหลามบ้องอย่างนี้เนาะ
ผมยังไม่ทำอย่างนี้
มันตรงดีไง
แต่ตอนนั้นผมมาเป็นบันไดไม้หรอก
ตามดีนะ บึ๊บบึ๊บหมดนะมาทั้งยวง
บึ๊บลงมาทั้งหมดเลย ไม่ใช่คนเดียวนะ แต่ สู้ไป ดีๆนะลูกระวัง เออฝั่งนี้เออเดินฝั่งนี้
อะไร คนถ่ายหัวทิ่ม
<laughs> มา
มันไม่ได้ทิ่มลงก็ได้มันทิ่มออกไปนอกไปนู่น เชือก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 อะไรไม่รู้
ออกกำลังกายวันหยุดเรา เข้าไปทำงานต่อ
เหนื่อยนะเออเราพักตรงนี้ก่อนพี่ฟอสเดี๋ยวไปไม่ไหว
เอออยู่ล่างแล้วเนาะ
ไป ไป
ตอนลงไม่เท่าไหร่นะจ๊ะตอนขึ้นนะจ๊ะ ถึงจะร้อง
ตอนขึ้นอาจจะลำบากหน่อย
แต่พ่อลงไม่เล่นน้ำข้างล่าง
ไปลุยถึงแล้วครับ
ผมมาได้เปียกอะแต่ก่อนอะ
ใช่ไหม
ลงมาเล่นน้ำข้างล่าง
ไอมันห้องน้ำมันเยอะไอมันจะขึ้นมาแล้ว
แล้วเสียดายมันต้องหนาววันนี้ก่อนจะมีไอหมอก ไม่มียุมียุ
ครับสวยมาก อ๋อ สวยงามมากครับผม ยังสูงครับท่านผู้ชม ว้าวผมยังสูงครับ ครับสวยงามนะครับผมนี่ครับผมที่จะบอกว่า ช้างตกครับผม ช้างตก สูงมากครับผมเป็นน้ำตกเหวนรกครับ เป็นชันฝั่งนี้ก็เป็น หน้าผาผม อืม ครับบรรยากาศดีมากครับผมธรรมชาติเลย ผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้เราก็ มาถึงน้ำตก เหวนรกท่านผู้ชมครับ บรรยากาศดีครับผมสวยงามครับผม ก็น้ำก็ไม่ค่อยแรงครับ พอดีเลยครับผม ครับใครสนใจมาเที่ยวได้ครับผมเหมาะสำหรับในการพักผ่อนเนาะในการเดินทาง วันนี้เราก็เป็นวันวันหยุดด้วยครับผมวันหยุดที่เราก็ได้มาเที่ยวครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม อืม โอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม